มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มศรราม ไลฟ์สดนะคะ แจ้งสาเหตุการป่วย หลังรอดตายหวุดหวิดค่ะ เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนุ่มศรรามได้โพสต์ คลิปขณะที่อยู่ที่โรงพยาบาลเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องวีจินะคะ ที่พยายามจะป้อนข้าวให้กับคุณพ่อทาน พร้อมข้อความระบุเอาไว้ว่า วีจิน่ารักมากลูก ขอบใจมากนะลูก ขอบพระคุณแม่จ๋าด้วยนะครับผม รอดหวุดหวิดกลับบ้านเรียบร้อย เตรียมตัวรับทรัพย์ครับผม ติดดินแต่บินได้ ครอบครัวเทพพิทักษ์ ล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนุ่มศรรามได้ออกมาชี้แจงผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว หลังจากที่มีคนเข้ามาถามไถ่ถึงอาการป่วยนะคะ โดยเจ้าตัวได้ออกมาชี้แจงว่าผมเกิดทานอาหารและแพ้อาหารชนิดหนึ่ง ซึ่งตัวเองไม่รู้ตัว แล้วเกิดขึ้นลมพิษตลอดทั้งตัวเลยครับ ก็เลยทำให้ความดันเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจ เกี่ยวกับเรื่องของผื่นที่ขึ้นตามตัว อาการอะไรต่างๆในระบบร่างกายของเรามันผิดเพี้ยนไปหมดเลยครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเข้าโรงพยาบาลเช็คอัพอย่างทันท่วงทีนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณคณะแพทย์และก็พยาบาลโรงพยาบาลวิชัยยุทธ ที่ดูแลเราเป็นอย่างดีจัดการให้เสร็จภายในห้อง ไอ ซี ยู ภายในคืนเดียว ทำการเช็คผ่าตัด หรือว่าเช็คเรื่องเลือดความดันหรือว่าหัวใจตับไตทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราทานอาหารแล้ว แพ้เพียงแค่อย่างเดียว แต่ว่าตอนนี้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ส่งความห่วงใยมาแล้วก็เป็นห่วงขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ